What a friend we have in Jesus, all our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Have we trials and temptations? Is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful who will all our sorrows share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. Are we weak and heavy laden, cumbered with a load of care? Precious Savior, still our refuge. Take it to the Lord in prayer. Do thy friends despise, forsake thee? Take it to the Lord in prayer. In his arms he'll take and shield thee. Thou wilt find a solace there.
สวัสดีครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาชิกที่คริสตจักรบ้านคำไฮ ส่วนพี่น้องที่อื่นที่อยากจะ ดูคลิปนี้หรือฟังคำเทศนานี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับ แต่ว่านี่เป็นเรื่อง ที่เราก็พูดกันภายในคริสตจักรของเรากันเอง เรื่องที่เราคุยกันอาทิตย์ที่แล้วจนถึงอาทิตย์นี้มันก็ยังคงต่อเนื่องคงจะเป็นเรื่อง เกี่ยวกับโรคระบาดและความเชื่อวันนี้ผมอยากจะพูดอย่างนั้น ก่อนอื่นให้ผมรายงาน แต่ก่อนจะรายงานพี่น้องหลายคนเคยถามผม บอกคุณเวศักดิ์กลัวเหรอ ถึง มาพูดเรื่องพวกนี้ความจริงผมไม่กลัวหรอก นะ แต่ พูดไปในคลิปที่แล้ว ว่าถ้าพี่น้องจะกล่าวหาว่าเรากลัวเราขี้ขลาดเราไม่มีความเชื่อ หรืออะไรก็ก็แล้วแต่พี่น้องอะเนาะ ก็อธิบายไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ได้กลัวตายหรอกครับ เพียงแต่เราไม่อยากให้ใครมาตายกับเรา และแท้ที่จริงความกล้าหาญในความเข้าใจของพวกเราหลายคนก็มีความคิดว่า ถ้าคุณเป็นคนกล้าหาญคุณก็ต้องไม่กลัวตาย ความจริงไม่มีใครกลัวตายนะเปาโลก็ไม่กลัวตายพระเยซูก็ไม่กลัวตาย แต่ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาไม่ต้องดิ้นรนที่จะไปตาย ถึงเวลามันก็จะตายเองแหละครับ ถ้าเรารู้เราก็จะเข้าใจว่าเปาโลเองก็หนีเนาะหนีออกจากเมืองดาเมเสก พี่น้องเอาเขาใส่ตะกร้าแล้วก็หย่อนเขาออกมาจากกำแพงเมืองเขาก็หนี แต่คงไม่มีใครหรือไม่มีพี่น้องคนไหนกล้าที่จะพูดบอกว่าเปาโลเป็นคนขี้ขลาดเนาะ หรือเป็นคนที่ไม่มีความเชื่อ แต่อาจจะกล้าว่าผมผมก็ไม่ว่าอะไรหรอก แต่อย่าไปว่าเปาโลเนาะ และท่านก็เป็นคนที่เขียน หนังสือสองโครินธ์บทที่สิบเอ็ด พูดถึงเรื่องผจญภัยที่ท่านต้องเผชิญ มากมายทีเดียว นะเรือแตกมั่งติดคุกมั่งถูกโบยตีมั่งถูกโจรปล้นมั่งถูกพี่น้องทรยศมั่ง โอ้สารพัด และท่านก็ทน แล้วก็ประกาศพระกิตติคุณและชีวิตของท่านก็พิสูจน์ให้เห็นว่า ท่านไม่ใช่คนขี้ขลาดหรอกแต่ท่านหนีเหมือนกัน ยิ่งถ้าพูดถึงพระเยซูแล้วผมคิดว่าคงไม่มีใครยิ่งกล้า กล่าวหาพระเยซูว่าพระเยซูขี้ขลาดเนาะ เพราะว่าพระเยซูเองได้มาเสียสละสิ้นพระชนชีพของพระองค์ที่ไม้กางเขนนั้น และเมื่อถึงเวลาที่พระองค์ต้องสิ้นพระชนพระองค์ก็สิ้นพระชน เรารู้ว่าหลายครั้งในชีวิตของพระเยซูเมื่อพระองค์เริ่มราชกิจของพระองค์นั้นพระองค์ก็ถูกปองร้ายอยู่ตลอดเวลา ที่บ้านนาซาเรตเขาก็จะผลักพระองค์ตกหน้าผาพระองค์ก็หลีกเลี่ยงหนีไป จะใช้คำว่าหนีหรือไม่หนีก็แล้วแต่แต่พระคัมภีร์บอกว่าท่านหายตัวไปเลย ตอนที่เขาจะจับพระองค์ผลักลงที่หน้าผา หนังสือโยฮันก็เหมือนกันบอกเรานะครับในหลายๆบทว่าพวก ศัตรูของพระองค์ก็หาโอกาสที่จะเอาหินขว้างพระองค์ แล้วก็จะฆ่าพระองค์ซะแล้วก็จะจับพระองค์ติดคุก แต่เราก็พบว่าพระเยซูเลี่ยงหลีกไปทุกครั้ง และตอนที่โยฮันถูกฆ่าตายถูกตัดหัว เมื่อพระเยซูทราบเรื่องนี้พระองค์ก็ทรงเลี่ยง ออกไปจาก บริเวณ ยูดาห์นั้น และเมื่อพระเยซูอยู่ในสวนเกตเซมาเน พระองค์อธิษฐานไม่ใช่ครั้งเดียวนะ สามครั้ง ขอให้พระเจ้าเลื่อนจอก ไปจากพระองค์ เพราะนั้นใครจะว่าพระเยซูขี้ขลาดก็แล้วแต่เนาะใครจะว่าเปาโลขี้ขลาดก็แล้วแต่ คือบางทีเรา มีตัวอย่างในพระคัมภีร์เดิมเยอะอะอย่างดานีเอลก็ดีอย่าง คนอื่นๆนะครับที่เราอ่านพบไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ โอ้นึกขึ้นมาได้โมเสก็หนีเนาะ <laughs> โมเสตอนที่ ฆ่าทหารอียิปต์เสร็จแล้วพอรู้ว่า เออฟาโรห์รู้เกี่ยวกับเรื่องท่านท่านก็กลัวเนาะท่านก็หนี เพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้นะแล้วแต่พี่น้องเนาะถ้าพี่น้องคนไหนใจกล้าก็ใจกล้าไปเถอะผมไม่ว่าอะไร พระเยซูก็พูดถึงเรื่องกรุงเยรูซาเล็มจะถูกทำลาย ให้สังเกตหมายและเมื่อเห็นหมายเหล่านี้เกิดขึ้นพระเยซูบอกให้หนี แล้วพระเยซูก็บอกถ้าเขาข่มเหงท่านจากเมืองนี้ก็หนีไปเมืองนั้น นะให้เราหนีจนกระทั่งเราหนีไม่ได้นะ คือพูดง่ายๆเป็นสุนัข จนตรอกกันนะ เราก็ต้องพร้อมจะตายทุกคน แต่ไม่ต้องดิ้นรน ดั้นด้น หรือหาเรื่อง นะครับที่จะไปตาย นะไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นวีรบุรุษอย่างนั้น ถึงเวลามันตายเองแหละแล้วถึงเวลานั้นคุณก็จะได้เป็นวีรบุรุษเอง นะครับ เพราะนั้นนี่คือความเชื่อของผมนะ ก็ฝากเอาไว้กับพี่น้องพี่น้องไม่เชื่อเหมือนผมผมก็ไม่ว่าอะไร นะครับเป็นสิทธิของพี่น้องถ้าคิดว่าคนที่มีความเชื่อ นะจะต้องหาเวลาไปตาย แต่ยังไงก็ตาม วันนี้ก็อยากจะรายงานนิดหนึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สิบห้ามีนาคม ก็อยากจะรายงาน สถิตินิดหนึ่งเกี่ยวกับตัวเลข หลายคนก็บอกว่าคุณไปกลัวอะไรนะมันประเทศอื่นมันไม่ใช่ประเทศไทย ผมก็คิดว่าประเทศอื่นๆก็คิดอย่างนั้นนะตอนที่เรื่องมันเกิดที่ประเทศจีนนะ คนอิตาลีก็คงบอกโอ้ช่างมันเถอะมันอยู่ในเอเชียนั่นคนจีน เรามันฝรั่งอยู่ในยุโรป ประเทศที่เจริญแล้วสะอาดแล้วในด้านทางสุขอนามัย เราไม่กินอาหารสกปรกพิเรน อะไรเหมือนคนจีนพวกนั้นหรอก เขาไม่ได้พูดหรอกนะผมพูดเอง <laughs> แต่ผมคิดว่าในความรู้สึกเขาก็คิดว่าเออประเทศเขาเจริญแล้วสะอาดแล้วไม่เป็นไรหรอก เกาหลีก็อาจจะพูดอย่างนั้นนะ ในตอนแรกๆว่าเออเราไม่ใช่คนจีนเราคนเกาหลี อิหร่านก็เหมือนกันในตะวันออกกลางก็ยิ่งไปใหญ่เลยนะครับพวกนี้เขาก็บอกว่า เราเป็นคนที่สะอาดอยู่แล้วเรากินสัตว์ที่สะอาด แล้วก็เป็นคนกลุ่มที่สะอาดแถมอยู่ในแถบร้อนอีก แต่อิหร่านตอนนี้อาจจะยังไม่ร้อนนะครับแต่ว่าที่คูเวตเอยที่ซาอุเอยอะไรพวกนี้ก็มี โรคระบาดแล้ว แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือตอนนี้ที่อเมริกานะอเมริกาประกาศภาวะฉุกเฉินแล้ว มันระบาดไปเกือบทุกรัฐแล้วในสหรัฐอเมริกาแล้วก็คนติด สองพัน กว่าคนนะครับคนตายก็ไม่ใช่น้อยละ ก็รายงานสถิติให้พวกเราฟังนิดหน่อยนะครับ คนที่ติดโรคทั้งหมด ในเวลานี้ทั่วโลกประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันสามร้อยสิบสี่ คน หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นไป หนึ่งแสนห้าหมื่น ขึ้นไปถึง สองแสน แล้วที่ตายไปแล้วตอนนี้มันไม่ใช่ สามพัน กว่าคนนะครับที่ประเทศจีน เดี๋ยวนี้มันตายไป ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบสอง คนแล้ว จากทุกประเทศทั่วโลก แล้วมันไม่ใช่ ระบาดอยู่แค่ประเทศเดียวนะครับคือประเทศจีน และหลายๆคนก็คงพูดแบบนั้นแหละเออมันอยู่ที่ประเทศจีนเท่านั้นแหละไม่เป็นไรหรอก แต่เดี๋ยวนี้มันระบาดไปหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดประเทศแล้วครับ ก็ข่าวดีก็คือคนที่หายจากโรคนี้ก็ เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย เจ็ดสิบสอง คน เพราะฉะนั้นนะผมก็คงจะรายงานให้พี่น้องฟัง ว่า โรคนี้ ที่จีนนั้นเขาควบคุมได้อยู่คือจำนวนคนติดเนี่ยมันลดน้อยลงละ เกาหลีก็ทำท่าว่าจะคุมอยู่ แต่ในอิตาลีก็ดีสเปนก็ดีเยอรมันก็ดี และหลายๆประเทศและในอิหร่านก็ดีตอนนี้ยังคุมไม่อยู่ <laughs> แต่แน่นอนมันจะขึ้นไปถึงถึงจุดสูงสุดนะถึงพีคเขาเรียกพีคคือจุดสุดยอด แล้วมันก็จะหยุด แล้วมันก็จะเริ่มลดลงในทุกประเทศเนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้น แต่ว่ามันจะขยายไปทุกประเทศ เพียงแต่แต่ละประเทศมันจะขยายมากน้อยเท่าไหร่เท่านั้นเอง ผมก็ ดีใจนะเมืองไทย บอกว่ามี คนติดเชื้อโรค แค่เจ็ดสิบคนเจ็ดสิบกว่าคนตายแค่หนึ่งคนมันเป็นสถิติที่น่าทึ่งมากแต่ยังไงก็ตาม ผมก็อยากจะ เตือนพวกเราเอาไว้ ว่า เมืองไทยมี นักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยในช่วงสามเดือนกว่าเนี่ยเป็นล้านนะครับ แล้วมีคนติดอยู่เพียงแค่เจ็ดสิบกว่าคน แล้วก็ตายแค่คนเดียวเป็นสถิติที่ น่าทึ่งจริงๆเราก็ตอนนี้เราก็ทราบว่ามีคนงานกลับมาจากใต้มาจากเกาหลี ทั้งถูกกฎหมายและไม่ถูกกฎหมายอีกเป็นแสน นะครับหลายคนก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก ไม่ติดหรอกแล้วก็ไม่ต้อง ให้พวกเขาอยู่ในที่กักกันด้วย ให้เขากลับบ้านไปรักษาตัวเองดูแลตัวเอง ก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนที่ดูแลตัวเอง แต่เราจะเชื่อได้ไหมว่าคนเป็นแสนเนี่ย นะครับจะเชื่อฟังกฎหมาย เราก็จะดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านแน่นอนทางกฎหมายบอกว่า หรือรัฐจะเอาผิดนะครับสำหรับคนที่หนีและไม่ดูแลตัวเองจะมีคนติดตามสอดส่องควบคุม ผมก็ไม่รู้นะ <laughs> ผมไม่อยากจะไปห่วงใยหรือกังวลอะไรแต่พี่น้องครับอย่าประมาท พระคัมภีร์สอนเสมอว่าให้เราเฝ้าระวังอยู่ วันนี้ผมก็อยากจะพูดนิดหน่อยใน ในช่วงแรกนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวตอนช่วงหลังจะพูดเรื่องความเชื่อเนาะ ช่วงแรกนี่ผมอยากจะพูด เกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดอีกนิดนึงในสมัย พวกชนชาติอิสราเอล เมื่อเขาออกมาจากประเทศอียิปต์เขาก็เริ่มบ่นทันทีเนาะ ว่าเขาไม่มีอะไรกิน เขาไม่ได้กินเหมือนที่เขาเคยกินคิดถึงกระเทียมหอม นะเนื้อพริกไทย อาหารที่แสนจะอร่อยเขาก็เริ่มบ่น ดูซิว่าพระเจ้า รู้สึกยังไงกับคนพวกนี้ นะครับที่ เริ่มบ่นนะฮะในเรื่องเหล่านี้พระเจ้าก็เตรียมทีเดียวนะครับที่จะ จัดการกับพวกเขา คือพูดง่ายๆพระเจ้าก็ อยากจะ ส่งโรคระบาดมา <laughs> แต่จริงๆแล้วในที่สุดเนี่ยโมเสสก็ได้ขอร้องพระเจ้าว่า อย่าทำอย่างนั้นเลยเพราะถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยว พวกชาวอียิปต์หรือประเทศอื่นๆเขาจะหัวเราะเยาะเอา ว่าพระองค์ไปพาเขาออกมาแล้วมาฆ่าเขาตายอยู่ที่นี่ เพราะนั้นก็ได้วิงวอนพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับในหนังสืออริธโม แล้วอีกตอนหนึ่งในหนังสืออริธโมในบทที่ สิบหกเนาะ พระเจ้าก็ได้ส่ง ภัย อันใหญ่ ไม่รู้เป็นโรคอะไรนะครับ ในที่นั้นเพราะเขาได้บ่นติเตียนโมเสส แล้วก็อาโรนด้วย เพราะนั้น พระเจ้าจึง จะลงโทษและจะฆ่าเขาแท้จริงไม่ใช่จะลงโทษจะฆ่าเขาหรอกได้ฆ่าคนพวกนั้นไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย คน ในหนังสืออริตโมบทที่ สิบหก และพระเจ้าหยุด นั่นตอนเรื่องนี้คือเรื่องเกี่ยวกับโคราด้วยเนาะ โคราแล้วก็พวกนั้นก็ ผู้นำ ก็ขัดขืนพระเจ้า ไม่ยอมรับความเป็นผู้นำของโมเส กับอาโรน เพราะนั้นก็มีเวลาไปนั่งอ่านสื่อริธโมกันนะครับผมก็อยากจะฝากเอาไว้เกี่ยวกับเรื่อง โรคระบาดที่พระเจ้าส่งมา ฆ่าชนชาติ อิสราเอลเพราะนั้นในวันนี้คงไม่มีใครเถียงกับผมนะแล้วผมก็พูดไปแล้วว่า คงไม่มีใครที่จะไม่เห็นด้วยหรือ จะโต้เถียง นะครับว่า ภัยพิบัติหรือโรคภัยนั้น เป็นการลงโทษของพระเจ้า เอาละตอนที่สองนี้อยากจะพูดเรื่อง ความเชื่อ ก็คงจะไม่มีใครที่จะเถียงอีกเหมือนกันนะครับว่า ในหนังสือเฮบราบทที่สิบเอ็ดนั้นเป็นรายชื่อของวีรบุรุษ แห่งความเชื่อ แต่ละคนก็แสดงความเชื่อของตัวเองออกมาแตกต่างกันไป แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่สิ่งที่พระเจ้าสั่งเขา หรือสัญญากับเขา ถ้าเขาทำในสิ่งที่พระเจ้าสั่ง ก็แสดงว่าเขาเชื่อ ถ้าเขาไว้วางใจในสิ่งที่พระเจ้าสัญญา นะครับเขาก็จะได้รับ เพราะนั้นความเชื่อมันเป็น เรื่องของ ใจ ที่เชื่อฟัง และใครที่เชื่อฟังพระเจ้า และมั่นใจในพระเจ้าพระเจ้าก็จะอวยพรคนคนนั้น เพราะนั้นในหนังสือเฮบราบทที่สิบเอ็ดนี้ผมอยากจะอ่าน ให้พวกเราฟังหน่อยในตอนต้นนะครับ ในข้อที่หนึ่งบอกฝ่ายความเชื่อนั้นคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นความรู้สึกอย่างแน่นอนว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง ด้วยว่าความเชื่อนั้นพวกผู้เฒ่าผู้แก่ได้มีคำพยานกล่าวถึงตัวเขาเอง โดยความเชื่อนั้นเราจึงรู้เข้าใจว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างโลกทั้งปวงด้วยคำตรัสของพระองค์จนถึงสิ่งของที่ปรากฏนั้น ไม่ได้บังเกิดขึ้นจากสิ่งที่ เห็นได้นั้น ความจริงความเชื่อในที่นี้พูดถึงเรื่องความหวังนะ แน่นอนพระเจ้าสัญญาจะให้ชีวิตนิรันดร์พวกเราทุกคนและจะให้เราไปอยู่สวรรค์ถ้าเราซื่อสัตย์กับพระองค์ตราบเท่าวันตาย แต่เราต้องเชื่อ ว่าพระเจ้านั้นทรงพระชนอยู่แต่ทุกวันนี้การเชื่อแต่พระเจ้าอย่างเดียวก็ไม่เพียงพอนะครับ เพราะว่าอิสลามก็เชื่อในพระเจ้า พวกยิวก็เชื่อในพระเจ้าเพราะนั้นมันต้องมีความเชื่อมากกว่าเพียงแต่เชื่อในพระเจ้า ต้องเชื่อในพระเยซูด้วยนี่คือข้อต่าง ถ้าเราไม่เชื่อในพระเยซูหรือไม่เชื่อฟังคำสั่งของพระเยซู ก็เท่ากับเราไม่เชื่อ แต่ในพระคัมภีร์ก็ยกตัวอย่างของคนที่มีความเชื่อในสมัยพระคัมภีร์เดิม ดังนั้นเนี่ย เราก็เลยจะมาศึกษาชีวิตของคนเหล่านั้น มีใครบ้าง นะครับเริ่มตั้งแต่เฮเบน ใช่ไหม พอหลังจากเฮเบนแล้ว เราก็ เรียนเกี่ยวกับเรื่องฮโนกฮโนกแล้วเราก็เรียนเกี่ยวกับ โนฮา อับราฮัม นางซารา อิสฮาก ยาโคบโยเซฟโมเส แล้วก็พวกอิสราเอลแล้วก็คนเหล่านั้นที่เป็นผู้วินิจฉัย มีคิดโอนมีบารากมีซิมโซนมียิปทาแล้วก็กษัตริย์ ก็มีดาวิด นะครับอันนี้ย้อนกลับไปพูดถึงซามูเอลอีกถือซามูเอลเป็นผู้พยากรณ์และพวกผู้พยากรณ์ทั้งหลาย ที่ยอมเสียชีวิตของตัวเองโดยไม่กลัว ต่อภัยอันตรายทั้งหลาย นะครับที่ เกิดขึ้นกับเขาและการข่มเหง เขายอมทนทุกข์ทรมาน นะครับยอมโดนสิงโตกินโดนไฟเผา นะถูกเฆี่ยนถูกฆ่าถูกเลื่อย นะครับแล้วก็ซัดเซพเนจรไปบนโลกนี้ พระคัมภีร์บอกว่าแผ่นดินโลกนี้ก็ไม่เหมาะสำหรับเขา คนอย่างพวกนี้ควรจะไปอยู่สวรรค์ เพราะนั้นพระเจ้าก็ให้เขาตาย ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับตัวอย่างคนเหล่านี้ วันนี้ก็อยากจะฝากพวกเราตรงนี้ว่าแต่ละคนเนี่ยแสดงความเชื่อไม่เหมือนกันนะ บางคนความเชื่อไม่จำเป็นต้องไปตายนะครับ บางคนเพราะความเชื่อเลยไม่ตายอย่างฮโนกอย่างเงี้ยอย่างอับราฮัมแสดงความเชื่อ ก็ไม่ได้ไปตายนะครับ ท่านได้ลูก ซาลาอีกเหมือนกัน เพราะนั้นหลายๆคนก็แสดงความเชื่อในพระองค์ ไม่ใช่ เพื่อจะตายนะ เฮเบนถูกแล้วก็ไม่ได้คิดที่จะตายหรอกนะ ท่านถวายเครื่องบูชาแก่พระเจ้าตามที่พระเจ้าสั่งแต่เมื่อ พี่ชายคายินอิจฉาก็ฆ่าเขา ส่วนโมเสก็ไม่ได้ถูกฆ่าตายนะครับก็เสียสละ อาจจะเรียกว่าเสียสละราชบัลลังก์หรือโอกาสที่จะได้เป็นกษัตริย์ฟาโรห์ แล้วก็คนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นอิสฮาก ยาโคบหรือโยเซฟคนพวกนี้ก็ไม่ได้ตายนะครับ คนพวกนี้ แสดงความเชื่อโดยการอวยพรลูกๆคนไหนที่ควรจะได้รับ เหนือพระพรเชื้อสายของพระเยซูจะมาจากคนไหน เนะ แทนที่จะมาทางเอซาวก็มาทางอิสฮาก เนะและอิสฮากก็อวยพรยาโคบแทนที่จะเป็นเอซาว แล้ว ยาโคบก็อวยพรนะครับยูดาห์แทนที่จะอวยพรรูเบนซีโมนหรือเลวี เพราะฉะนั้นเนี่ย หลายคนก็ไม่ได้เสี่ยงตายอะไรนะครับส่วนโยเซฟเองก็ได้เป็นใหญ่เป็นโต เพราะความเชื่อ ของเขาที่มีในพระเจ้าเพราะฉะนั้นนะ ผมก็อยากจะฝากตรงนี้เอาไว้ ความจริงอยากจะสรุปหนังสือยากโบบทที่สองด้วยเรื่องความเชื่อของนางราฮาบ กับของอับราฮัม ยากโบยกย่องสองคนนี้มากนะที่ผมทึ่งและประหลาดใจและผมเคยพูดไปแล้วก็คือว่า พระคัมภีร์ยกย่องความเชื่อของนางราฮาบให้เท่าเทียมกับความเชื่อของอับราฮัมทีเดียว นางเป็นแต่หญิงแพทยา เป็นผู้หญิงโสเภณี เป็นชาวต่างชาติ แต่ได้รับการยกย่องเพราะว่านางทำไมครับ นางได้ปกป้องสปาย นะที่เข้ามาในแผ่นดินคานาอัน ที่เมืองเยริโฮ นางไม่ได้ตายนะครับนางรอดตายเพราะความเชื่อ เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากสิ่งเหล่านี้ไว้ให้กับพวกเราว่าการมีความเชื่อในพระเจ้าไม่ได้หมายความว่าต้องไปตายนะนะ เพียงแต่เชื่อในคำสัญญาแล้วก็เชื่อฟังพระองค์ อันนั้นต่างหากเป็นการแสดงความเชื่อ ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนแล้วเราพบกันอาทิตย์หน้าครับ
O Lord my God, when I in awesome wonder consider all the worlds thy hands have made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe displayed. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou And when I think that God his Son not sparing, sent him to die, I scarce can take it in, that on the cross my burden gladly bearing, he bled and died to take away my sin. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart? Then I shall bow in humble adoration and there proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art.